ครับสำหรับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ของการเฉลิมพระเกียรติใน ของการไฟฟ้าภูมิภาคนั้นเนี่ยนะครับ ก็คณะผู้จัดเนี่ยก็ประกอบไปด้วยสหภาพ และก็ทีมงานของการไฟฟ้าซึ่งมีท่านผู้ว่าการไฟฟ้าภูมิภาคเป็น ประธานผมเป็นประธานกิตติมศักดิ์อยู่นะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ทางสหภาพเป็นผู้ริเริ่มขึ้นด้วยเจตนาที่อยากจะให้ลูกหลานของชาวไฟฟ้าที่มีอยู่ขณะนี้ได้มีโอกาสศึกษาถึง ธรรมะ ได้มีโอกาสศึกษาถึงระเบียบวินัยและกระทำต่างๆที่ เด็กควรจะได้รับในภาคฤดูร้อนมากกว่าที่จะปล่อยให้เด็กไปวิ่งเล่นไปสนุกสนานกับเรื่องบรรยากาศทั้งหลายทั้งปวง เพราะการที่ได้เข้ารับการฝึกอบรมได้มีโอกาสบรรพชาเป็นสามเณรนั้นเนี่ย ก็จะทำให้เด็ก ได้เริ่มมีความเข้าใจ ในเบื้องต้นเป็นระเบียบวินัยนะฮะและอันที่สองคือหลักธรรมของพุทธศาสนาอันที่สามก็คือ ดึงเด็กพวกนี้ หนีจากอบายมุขถ้าเด็กเข้ามาสนใจมีความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับเด็กก็จะ ห่างจากอบายมุขไปได้ อันเป็นการเริ่มต้นที่จะฝึกเด็กเหล่านี้ให้เป็นเด็กที่มีระเบียบมีวินัยเป็นเริ่มเป็นคนดีมาตั้งแต่เด็กๆนะครับในที่สุดก็จะเป็นกำลังสำคัญของชาติบ้านเมือง ตรงนี้เองทางการไฟฟ้าภูมิภาคโดยสหภาพและก็ทีมงานของผู้ว่าการเนี้ย ก็จะ พยายามทำอย่างนี้ทุกปี นะฮะในวันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่าย ทางการไฟฟ้าต้องกราบ นมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณ สมเด็จเป็นอย่างสูงเนื่องจากว่า วัดสระเกศนั้นได้เมตตาจัดทีมงานจัดวิทยากรจัดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้ซึ่งเราก็มีปณิธานแน่วแน่ที่จะสร้างเด็กให้เป็นคนดีของสังคม นะครับต้อง กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรตินั้นเนี่ย ผมอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับเป็นเรื่องที่พวกเราควรจะทำอย่างยิ่ง ผมเองนั้นเนี่ยเมื่อดำรงตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัดอยู่ทำอย่างนี้ทุกปีนะไม่ใช่เฉพาะบรรพชา สามเณรอย่างเดียวเราทั้งบรรพชาทั้งอุปสมบทพระเป็นจำนวนไม่ใช่น้อย เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติอย่างที่กลับนำเรียนมาแล้วปีนี้ นอกจากเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วเราเน้นพิเศษเฉพาะการไฟฟ้าภูมิภาคก็คือว่า เราบรรพชา 59 รูป เพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับสมเด็จพระเทพรัตน์ด้วย เนื่องจากพระองค์ท่านมีอายุครบ 58 พรรษา นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ก็ขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ และก็ขอเชิญชวนทีมงานของสหภาพ บุคคลที่ใกล้ชิดนะครับ ได้ให้โครงการนี้ร่วมโครงการนี้ให้ บรรลุวัตถุประสงค์ และก็ กระทำอย่างนี้ทุกปีสืบต่อไปครับ
ผมขอบพระคุณครับท่าน